4 อย่างที่ทำให้คนไม่เสียดายเรา สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ การที่คนไม่เสียดายเรานะครับ มันเกิดจากว่าเขานะครับมองเห็นว่าเราไม่มีค่าหรือมีค่าน้อยกว่าเขาครับดังนั้นนะครับสิ่งนี้นะครับห้ามทำนะครับ ถ้าเกิดทำไปแล้วนะครับ จะทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเขาต้องเสียดายเราด้วยนะครับ เพราะว่าเรานะครับมีคุณค่าน้อยกว่าเขาครับ อย่างแรกก็คือนะครับอะไรก็ยอมนะครับ เขาทำอะไรเราก็ยอมเขาหมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยนะครับไม่อยากจะขัดใจเขาไงเราเห็นว่าเขาว่ามีค่ามากเลยแบบว่าบูชาเขาไว้บนหิ้งเลยนะครับคุณสั่งการอะไรมาฉันยอมหมดแม้ว่ามันจะขัดกับตัวตนของคุณมันจะขัดกับ ปรัชญาชีวิต ขัดกับเป้าหมายชีวิตหรือจุดยืนของคุณนะครับ คุณก็ยังทำเพราะว่าคุณอยากจะเอาใจเขานะครับ แบบนี้นะครับมันจะทำให้เขานะครับ เวลาเขาไปหรือคุณไปนะครับเขาจะไม่เสียดายคุณแน่นอนครับ เพราะว่าคุณไม่มีค่าในสายตาเขาครับ ข้อที่2ครับอะไรก็ได้นะครับเขาทำอะไรก็ได้นะครับจะ ผิดนัดกับคุณนะครับ จะพูดกับคุณแย่ๆนะครับ จะตบตีคุณนะครับ คุณก็ยอมเขาหมดนะครับ คุณก็อะไรก็ได้อะไรก็ได้นะ กินข้าวก็อะไรก็ได้ ไม่เป็นไรพี่สั่งเลยหนูกินอะไรก็ได้ ไปไหนดีอะไรก็ได้พี่ไอ้นี่เลยพี่เลือกเลยนู่นนี่นั่นนะครับทำแบบนี้นะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะทำไมอ่อนแอไม่มีความคิดของตัวเองเลยยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาจะไม่เสียดายคุณครับข้อที่3ครับอะไรก็ให้อภัยนะครับ ไม่ว่าเขาจะทำผิดกับคุณขนาดไหนนะครับ จะโกงเงินคุณจะแบบว่าทำไม่ดีกับพ่อแม่คุณเพื่อนฝูงคุณพี่น้องคุณนะครับ คุณก็ยอมหมดนะครับ คุณก็ให้อภัยเขาทุกอย่างนะครับ ให้แล้วให้อีกนะครับ ให้อภัยนะครับ เต็มที่3ครั้งนะครับ ไม่ควรเกินนะครับ เขาจะต้องปรับปรุงนะครับ ไม่ใช่คุณยอมเขาทุกอย่างให้อภัยทุกอย่างนะครับ แบบนี้ไม่มีทางที่เขาจะเสียดายคุณเหมือนกันครับ ข้อที่4ครับยอมรอเธอกลับมานะครับการที่ทำแบบนี้มันเป็นยิ่งกว่าของตายนะครับ คือเขารู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงคุณก็ต้องรอเขานะครับ ไม่ว่าเขาจะไปเป็นมือที่3มือที่4มือที่5กลับมาคุณก็ยังนั่งรอยังให้อภัย ไม่เป็นไรฉันรอเธออยู่ตรงนี้ตลอดกาลนะครับ มันน่าเบื่อนะครับ แล้วก็มันมีแต่ในละครนะครับ ชีวิตจริงนะครับเขาไม่เสียดายคุณนะครับ ในละครก็อาจจะเห็นว่าคุณดีนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ชีวิตจริงนะครับเขาจะยิ่งทำเพิ่มนะครับ เขาจะให้ความสำคัญคุณทำไม เขาจะเสียดายคุณทำไมในเมื่อ เขาไม่ต้องทำอะไร เขาก็มีตัวเลือกอยู่แล้วนะครับ กลับมาคุณก็รอเขานะครับ แล้วเขาจะต้องไปเพิ่มแรงเพื่อทำอะไรครับ สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมนะครับหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำนะครับมาลงคลาส Dark Game นะครับเป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขานะครับเสพติดคุณนะครับแล้วก็คลั่งรักคุณไปตลอดชีวิตนะครับขาดคุณไปเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาจะคิดฆ่าตัวตายนะครับวันนี้ถ้าความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือไม่ชัดเจนนะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งนะครับเพราะเดี๋ยวสักพักคุณจะไม่เห็นหน้าคนที่คุณรักอีกนะครับคลาสนี้ผลลัพธ์เยอะมากนะครับ ใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ